สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากันแล้วเช้านี้ เดี๋ยวให้ไพ่นะคะ มาอ่านนะคะ ให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ดีกว่าว่า เรื่องราวความรักของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง จากนี้ไปถึงสิ้นปีนะคะ จากนี้ไป 15 วันนะคะ จากนี้ไปเรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไร แต่ทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขอ ลักษณะคุณก่อนเลยแล้วกันเนาะ ลักษณะของคุณนะคะ โอ้โห The Emperor เลย มาถึงก็ The Emperor The Emperor เนี่ยจะเป็นในเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ทั้งในชีวิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตนะคะ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่า The Emperor เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆเขาอยู่ในจุดที่สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างมีความสุข อยู่ได้อย่างมั่นคงนะคะ ไม่มีความ กังวลนะคะ ในเรื่องของ สภาพ ความเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าอะไร <coughs> เพราะว่าคนคนนี้นะคะ หรือคุณเนี่ยนะคะ ผ่านจุดที่เรียกว่าความ ยากลำบากมาแล้วนะคะ คุณรู้ว่ากว่าจะเดินมาถึงเส้นทางที่อยู่ในจุดที่ สูงสุด หรือว่าอยู่ในจุดที่มีความน่าพึงพอใจแล้วเนี่ยนะคะ กว่าจะผ่านเส้นทางตรงนั้นมาได้คุณรู้ว่ามันต้องใช้ความพยายาม ความวิริยะอุตสาหะมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าต่อไปอาจจะกลายเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำ หรือบางคนอาจจะอายุไม่มากนะคะ แต่ว่าถ้า The Emperor เนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการในบางเรื่องที่สามารถที่จะให้คำแนะนำ สามารถให้ความรู้ สามารถที่จะเป็นไกด์นะคะ นำทางคนในบางเรื่องบางอย่างที่ถนัดที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนิ่งนะคะ นิ่งในที่นี้ถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง ค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ อันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่อง toxic ในอนาคต อันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องมันจะเป็นตัวชนวนปัญหาในอนาคต คุณก็สามารถที่จะจัดการนะคะ สิ่งเหล่านั้นออกไปได้จากชีวิต หรือว่าอันไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเนี้ยนะคะ หรือสิ่งเหล่านี้นะคะ มันคือตัวที่จะทำให้คุณกับคนที่คุณรัก หรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือความสัมพันธ์ชีวิตคู่ของคุณไปในทิศทางที่ดี คุณก็จะถนอมสิ่งนั้นไว้ แล้วก็คงสิ่งนั้นไว้นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่รู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่ทีนี้หน่อยถามในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ถ้าเป็น The Emperor เนี่ย เอาจริงๆอาจจะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่มีก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ หรือว่ากำลัง เปิดใจคุยกับใครสักคน จะเป็นคนที่มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ถ้ามีเนี่ยต้องดี ถ้าไม่ดีไม่เอา เพราะฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ในจุดที่ฉันอยู่ได้อย่างสบาย เพราะว่าอยู่แล้วเนี่ยคนที่ มีชีวิตอิสระมานานเนี่ย การที่เราจะไว้ใจหรือการที่เราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตสักคนเนี่ย คนคนนั้นต้องตอบโจทย์ได้มากกว่า 60-70% นั่นหมายความว่าการที่คุณจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ ถ้าศีลไม่เสมอกัน ถ้าความชอบ ถ้า เส้นทางหรือถ้าเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกัน คุณก็จะไม่เอาใครคนนั้นเข้ามาในชีวิต หากคุณมีพลังงาน energy อย่างนี้นะคะ สามารถที่จะชมต่อได้เลยนะคะ ว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ หน่อยจะขอ เป็น 5 ใบเนาะ 5 ใบก่อนเลยแล้วกัน โอเค อันนี้มันหล่นมาแล้วหน่อยเอาเลย เห็นไหมคะ The Star อ่ะ มันออกมา 2 ใบนะคะ 10 ดาบ นะคะ Knight of Swords นะคะ เป็น The Star เป็น หน่อยจัด กล้องค่อนข้างที่จะเอียง เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตจัดกล้องใหม่นิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ขอปรับมุมนิดนึง <laughs> แม่หมอมีความไม่ค่อยจะ เก่งในเรื่องของการปรับมุมกล้องเนาะ โอเค 5 ใบนะคะ The Star คือความเชื่อมั่นนะคะ ความเชื่อมั่น การกล้าที่จะรอนะคะ การกล้าที่จะ อยู่อย่าง ที่ผ่านมาถ้าเผื่ออยู่อย่างโดดเดี่ยวก็ไม่ใช่เนาะ เขาเรียกว่าอยู่อย่างมีอิสระ มีความสุขในตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ อัศวินถือดาบมาแล้วก็เป็นคิงถือไม้เท้านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของ ความมั่นคง โฟกัสในเรื่องของการนะคะ หาเส้นทางชีวิต โฟกัสในเรื่องของความ ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นถึงคิงถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าคือคนที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ตัวเองวางแผน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเป็นคนที่รอได้เห็นไหมคะ The Star กับ Queen of Cup ก็คือราชินีถือถ้วยประกบซ้ายขวา แต่ในระหว่างเส้นทางเนี่ยนะคะ เป็นทั้ง10ดาบนะคะ อัศวินถือดาบ นั่นหมายความว่าไม่ อย่างที่หน่อยบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาความไม่สบายใจ หรือว่าพบเจอกับอุปสรรคใดๆในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมคะ 10ดาบคือระบมเลย นะคะ บางคนก็อาจจะโสดเพราะว่าเคยผ่านความเจ็บปวดเจ็บช้ำในชีวิตในเรื่องของความรักมาแล้ว จนรู้สึกว่าพออยู่ใน ปัจจุบันที่ฉันอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เอาไปเปรียบเทียบกันว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี อยู่คนเดียวก็ สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง มันก็เลยทำให้บาดแผลต่างๆ ที่คุณเคยเจอมานะคะ สิ่งต่างๆ ที่คุณเคยประสบมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ หรือว่าการไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเพียงบาดแผลที่ทำให้คุณได้แค่เอามาดู เอามาใช้เป็นตัวเหมือนกับคอยเตือนว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิต ความ toxic การพูดจาการคุยกัน หรือว่าการประสานติดต่อกัน แล้วมันเกิดความ toxic หรือทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ คุณก็พร้อมที่จะเห็นไหม พุ่งทะยานออกมาเลยจ้า ฉันอยู่ในจุดที่หากได้เปิดใจคบใครแล้ว หรือว่าโสดมานานใครเข้ามาเนี่ย คุณสามารถที่จะอ่านออก คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว คุณจะไม่มานั่งแบบ เศร้าเสียใจว่าทำไมฉันเคยประสบความไม่สำเร็จในความรักมาแล้ว ทำไมฉันก็ยังเจอแต่อะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แล้วนะคะทุกคน ณ เวลาเนี้ยเห็นไหม คุณเป็น The Emperor อย่างที่หน่อยบอก เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์หลังจากนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูหน่อยเปิดวันที่ 12 นะคะ 12 12 นะคะ เพราะฉะนั้น 12 12 มันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณเห็นไหม คุณ control ได้ คุณเลือกได้ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนเห็นไหมคะ The Star สิ่งที่คุณคาดหวัง ดวงดาวมันอยู่บนท้องฟ้า กว่าที่จะคว้ามาได้ กว่าที่เราจะรู้เส้นทางแห่งการเดินไปสู่ดวงดาวมันต้องใช้เวลา มีบาดแผลบ้าง มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง แต่ The Star คือสิ่งที่คุณ วาดฝันเอาไว้ ยังไงคุณก็จะต้องไปให้ถึงจุดจุดนั้น เป้าหมายของคุณมี เพราะฉะนั้นคุณสามารถรอได้ค่ะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณก็รอได้นะคะ รอมาจนถึงป่านนี้แล้ว รอมาจนเป็น The Emperor จักรพรรดิแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปบาดแผลเรื่องราวต่างๆ อะไรที่เป็นเรื่อง toxic คุณจะเดินออกไปให้ไว เพราะว่าอะไร เพราะคุณเป็นคนที่จัดสรร คุณเป็นคนที่เลือก คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นคนที่ เลือกว่าอนาคตข้างหน้าหรือชีวิตคู่ของคุณหลังจากนี้จะเป็นยังไงทุกคนคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ จะเป็นคนที่สามารถเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ เป็นคนที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ใครเข้ามาในชีวิต จะให้ใครเข้ามาสานต่อ จะให้ใครที่จะก้าวเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่สร้างคู่สม เป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดคู่ชีวิตอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป เห็นไหมคะ อย่างที่หน่อยบอก อนาคตของคุณ คุณคือคนที่เป็นคนวาดนะคะ พู่กันอยู่ในมือ เห็นไหมคะ สองภาพนี้มันค่อนข้างที่จะลิงก์กัน เพราะอะไร ถ้าหากคุณมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าสักวันคุณจะได้พบความสัมพันธ์ที่ดี เชื่อมั่นว่าสักวันคุณจะได้พบใครที่อยู่ ในใจในสเปค หรือว่าในสิ่งที่คุณเขียนเอาไว้เป็นข้อๆว่าคุณจะต้องพบเจอคนแบบนี้ คนที่จะเข้ามาต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 อีกไม่นานค่ะ คุณก็จะได้พบเจอใครคนนั้น นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ คนที่มีความสุข คนที่พอเจอใครสักคนเข้ามา คุณสามารถคัดสรรได้ คัดสรรด้วยมือของคุณเอง คัดสรรด้วยประสบการณ์ คัดสรรด้วยความบาดแผลที่เคยพบเจอ อะไรไม่ดีตัดออกไปอย่างไว อะไรที่ดีก็ดึงเข้ามาหานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณคือราชินี ราชินีของตัวคุณเอง คุณคือคนที่มีบทบาทมากที่สุดในชีวิตของตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเลือกได้ วาดได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความไม่ชัดเจน คุณก็สามารถที่จะลบมันออกไปจากชีวิตได้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันคือความสุข อะไรก็แล้วแต่ที่มันคือ ความ สุนทรีในชีวิตคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคนวาด ที่จะเป็นคน แต่งแต้มชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหน่อยมาเปิดนะคะ เช้านี้ให้กับคุณนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณใกล้สิ้นปี 2024 แล้ว วันนี้วันที่ 12 เดือน 12 1212 หลังจากนี้นะคะ จักรวาลของรักษาครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าจงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเอง อะไรที่มันดีมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ อะไรที่ไม่ดีสามารถตัดออกได้อย่างรวดเร็ว เพราะอะไร เพราะเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วนะคะ ยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป แล้วก็กดหัวใจเป็นค่าครูให้กันนะคะ สิ่งไหนที่ดีๆก็ขอให้ดึงดูดน้อมรับพลังงานดีๆไป สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ตัดออกให้ไวเลยค่ะ วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่นนะคะ อัศวินถือดาบคือคนที่เชื่อมั่น ไม่กลัว ไม่กลัวว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาฉันเจออะไรมาเยอะแล้วจ้า 10 ดาบเลยจ้า สิ่งต่างๆ อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดี ฉันรู้แล้วว่าใครที่เข้ามาในรูปแบบเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้ ฉันรู้แล้วว่าใครเข้ามาแบบนี้นะคะ ต้องการอะไร เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาค่ะ อย่าเสียเวลากับคนที่เป็นเรื่อง toxic อันนี้สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ทั้ง การงาน การเงิน สังคม การเรียนอะไรต่างๆนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นจักรพรรดินะคะ คนที่สามารถวาดฝันสิ่งต่างๆด้วยตัวคุณเอง ยังไงนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กัน ถ้าสิ่งนี้ดีนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ บันทึกเอาไว้เป็นรายการโปรด เพื่อที่จะมาฟัง เพื่อที่จะได้เป็นการตอกย้ำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเราหลังจากนี้ เราเท่านั้นที่เป็นคนเลือก เราเท่านั้นที่เป็นคนวาด เราเท่านั้นที่เป็นคนคัดสรร นะคะ สิ่งดีๆให้กับตัวเอง โอเคค่ะ ยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลืมกดกระดิ่งอะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ โอเค ขอใช้หน่อยละกันนะ โอเค หน่อยไปละค่ะ